สวัสดีจ้าคุณผู้ชมทุกคนมาเจอกับช่องน้องเบลพารวยแล้วก็ช่องน้องเบลช่องสำรองนะคะถ่ายทอดสดที่บ้านเซียนลุนนะคะวันนี้ ที่บ้านเซียนลุนเหมือนเดิมค่ะมาตามแนวทางรัฐบาลไทยเด้อเพราะว่า วันนี้เบลบ่ทันได้ตามรัฐบาลไทยเราอยู่
ว่าต้องงวดว่าสั่นแต่ว่าหลายมือแล้ว
ช่องอื่นเพิ่นอาจจะลงไปแล้วล่ะ แต่ว่าหลายหลายคนอาจจะยังไม่เห็นก็ต้องรอติดตามช่องเบลอีกสิแหมเพิ่นก็บอกให้มาตาม
กินคือคนกวนเขาทั้งปี
ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้ออะ
ต้มเข่าตัวนี้ กินต้มเข่านะ
ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ในขณะนี้สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
จากแล้ว
หอมใบเตย
มื้อนี้ผู้ใดว่างก็มาติดตามเบลเด้อวิสิพา
สวัสดีค่ะสวัสดี
ตามล่าหาแนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้ไปจะไปหลายหมองหลายที่คือกันเด้อค่ะจะไปหลายหลายหมองหลายที่อยู่
ช่องทางของ มาตามแนวทางรัฐบาลไทย
เริ่มต้นบ้านเซียนรุ่นก่อนค่ะ
นะคะ
เริ่มต้นวันนี้ที่บ้านเซียนลุนนะคะแล้วเราจะไปหลายที่อยู่นะ
ช่วงรัฐบาลไทยวันนี้มาฝากน้อง ว่า แม่สูตรใหม่มาสั่นจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะคุณซือซือดีจ้าลูกสาวสวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ในเด
ใหม่ สูตรใหม่ สูตรเต็มพร้อมว่าสั่น้จ้าเพราะว่า
อ
มันใจแดง
สูตรเก่าน่ะ
ขึ้นไลฟ์สดให้แม่รัตมณีบ่ได้
เขารุดว่าสั่นเพราะว่าก็ได้เอาสูตรใหม่มาฝากมาตอนลองเบิ่งงวดนี้ เราไปลองไปฟังนำกัน เส้นรุ่นรัฐบาลไทย
รู้ว่าเกิดหยังขึ้น
ได้ปะ เอ้าอหย่างมาโอ้ยเตือนหมดมันว่า เรียกกันเนาะ ได้ปะ
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมคะ แม่รัตมณีก็ขึ้นไลฟ์สดบ่ได้ เหม็นยาสูบเซียนลุน
คืองานหมดเถอะเดี๋ยว
เฮ้ยเจ้าเท่าสูบแล้ว อิ่มแล้ว
มันก็มวนกลุ่มนี่เลยแล้วมันคึม
มันเกี่ยวเดียว
กินแล้วก็
คึมกินยาสูบก็ยัง
บ่มอดเลยบู
ไปเลี้ยงควายไล่สูบยาไล่ยุ่งมัน
อะไรเงี้ยเดียว
ไล่เหียนสูบจนหัวสักเมา
คนตกเลี้ยงจังสีแห้งหลายที่เงี้ยเดียว
เข้าแฟน
นี่คือไลฟ์สดบ่ได้ล่องไปร้านโทรศัพท์เพิ่น
ใช่ไหม
โอ้ยจะมาซื้อเครื่องใหม่หยัง
ดูโทรศัพท์ไปเลย
มีเป็น10เครื่องแล้ว สวัสดีค่ะคุณบัวลายคุณวีรศักดิ์คุณอัญชลีคุณพาปนิสราสวัสดีจ้าคุณบุญสูงอะ เซียนรุ่นมาแล้วบานนี้ บ่ได้แม่ พอถ้าเป็นคลิปให้เบลหน่อยเด้อ เครื่องโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เดี๋ยวชาร์จแบตอยู่ปวดขา
เอา
พ่อขึ้นแล้วบ่ ไลฟ์สด
ขึ้นแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะเซียนลุน
ครับโอเค
สวัสดีค่ะ ว่าจังใดก็ค่ะเซียนสูตรมื้อนี้ว่าจังใดก็เว้ามื้อหนึ่ง
เอาสูตรใหม่แล้วไปลองเบิ่ง
สูตรใหม่พิสดาร
อืม
สูตรใหม่
สูตรใหม่ปรับให้
มันเป็นจังได เป็นจังไดคือมาสูตรใหม่บัดมาในมาดใหม่
มัน สูตรเก่ามันหลุดหลุดเข้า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 หลุดหลุดเด้
อืม
ปรับสูตรใหม่ให้
ปรับปรุงสูตรใหม่ งวดนี้งวดแรกบ่ค่ะ
งวดแรก
งวดแรกในการนำเสนอสูตรใหม่
แม่น สูตรใหม่สูตรร่วมเลย
ลองเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งบ่สูตรนี้มันเข้าบ่
ไม่เขามาแต่สงกรานต์พุ่นแล้ววันหลุดจากเทียอยู่นี่
โอ้
ก็เลยมั่นใจก็เลยอยากให้ FC ได้เงินเลยเอาสูตรนี้ให้เอาสูตรเก่ามันก็เข้าแน่หลุดแน่อยู่
สูตรเนี่ย อ่า
ทายเดียว
แต่ว่าสูตรนี้มันบ่ได้หลุดจากเทียมันขึ้นเวทีมันสิตกห่านซะก็บ่จัก
อันนี้เว้าถึงถ้าเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งมัน
โอ้สิ
แม่น
เข้ามาตั้งแต่สงกรานต์พู้น
แม่น วังหนึ่งมันก็เข้า
เอาโทรศัพท์มาผม
มันบ่สูตรเก่ามันหลุดบัดนี้สูตรนี้มันผันเข้าอยู่วังหนึ่งแต่ว่ามันหลายหางแน่จักหน่อย
อืม
บัดนี้ก็เลยสิเปลี่ยนใช้สูตรใหม่ลองเบิ่งเด้อค่ะ
ใส่สูตรนี้ ใส่สูตรนี้เบิ่ง
เข้ามาตั้งแต่สงกรานต์เด้อค่ะเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งแล้วเข้าสามตัวหรือสองตัวเซียน
สองตัวหลาย
อืม
สองตัว
ส่วนมากเขาล่างหรือบน
ส่วนมากเขาบน
บน
แต่ว่าลางวดก็ติดล่างนำอยู่
จ้า
ล่างก็มานำอยู่
สูตรนี่ล่ะติ
สูตรนี้ล่ะก็เลยสิยืนเอาตัวนี้เป็นหลักกันมันยังเดินไปอีกงวดนี้มันผ่านก็สิเอาใส่ไปเรื่อยๆ
อ่ะ งวดนี้ เป็นงวดแรกเนาะเซียนเนาะ
แม่น
ทดลองใช้
ทดลองใส่เพราะว่าเฮ็ดมามันก็เข้ามา ตลอดก็ได้เงินใส่นำอยู่
อืม
นะ แต่ว่าบ่ทันได้ให้ FC ซื่อๆดอก
โอ้เจ้าของเฮ็ดเจ้าของก็ล่องหยอดหยอดเบิ่งอยู่
เออนั่นล่ะได้อยู่
ต้อยเบิ่งอยู่ โอ้ ว้ายเอา
เป็นรัฐบาลไทยเด้อค่ะตำลาววันจันทร์จังทีมงานเพิ่นจะมาตามอีกทีนึงเดี๋ยวบ่ได้มาค่ะเดี๋ยวลงแค่ไทยอย่างเดียว
มีแต่ไทยน่ะ ไทยน่ะ
บ่แม่นวันจันทร์วันพุธมื้ออื่นเนาะ
วันพุธ
อื่น
วันพุธพรุ่งนี้ตำลาวเดี๋ยวทางทีมงานจะมาตามให้นะคะส่วนเบลขอลงแค่รัฐบาลไทยอย่างเดียว
อื่นสิมาเอาดอก
เพราะว่าเดี๋ยวสิสับสนเบลบ่อยากลงอันอื่นปนค่ะ
เอาว่าทางใดบ้านเซียนเด่นหยัง
นั่นบ่เป็นเลขเด่นที่มันจับเฮ็ดเป็นสูตรออกมามันผสมมาไปเลยนั่นสูตรมัน
บ่
เฮ็ดออกมาดึงตัวเลขออกมา
มัดรวมมัดรวมมัดรวมเลข
มัดรวมเรียกนะ
มาครบบนล่างบ่นั่น
แบบ จั่งซั้นก็ได้วิ่นกันก็ได้
โอ้คือเฮ็ดดีเป็นขั้นเป็นตอนดีแท้นะ
เอองามอยู่
เขาเอิ้นว่ามาครบบนล่างจับกันโลดในหกตัวนะให้จับกันเอง
แต่ว่า
แม่น
อ่า
นั่นแหละสูตรมัน
แล้วบาดนี้สามตัวเฮ็ดบ่เซียน
สามตัวก็เฮ็ดคือกันสามตัวใส่หลักร้อยสูตรเก่าอยู่ เพราะว่าคนสูตรหลักร้อยสูตรใหม่บ่ทันได้ได้ ก็เข้าหลุดๆคือกันละหลักร้อยก็ได้
เออ
ก็เลยเอาสูตรเก่าอยู่
มันก็เป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ ก็ยังดีก็หลุดยาวๆมีเขามีหลุดหลุดแน่เขาแน่
เอา แม่น
ซับกันอยู่จั่งซี้แม่นบ่
แม่นเลยเอาหลักร้อยสูตรเก่ามา
อืม
จับสามตัวให้ ลองเบิ่ง แต่ว่าสองตัวนะ แต่มามันเข้ามาตลอดอยู่ในนี่ละแต่ว่าก็บ่รู้จักว่าสิเป็นคู่ใด
ค่ะ เอาอ่านให้น้องเบลจดนำเซียน
เอา
สูตรใหม่
มาครบบนล่างแล้วเนาะเขาวางสิเนาะ
เอา
มาครบบนล่าง
ตัวเด่น ตัวเด่นนะ
เด่น
8 9 4 5
8 9 4 5
ตัวประกบ1กับ2
ตัวประกบ
ตัวจับ
แล้วก็
นี่ลงทางใต้นั่นแหละ1กับ 2 นั่นแหละ
บ่หนึ่งกับสองยังสิบ่เขียนยังสิบ่
นั่นแหละ
วิ่งเด้บ่มีบ่
วิ่งเขาจะ สูตรใหม่มันได้8 9 4 5 สูตรเก่า
เอิ้นว่าเลขเด่นติ
เลขเด่น
เลขเด่น
ตัวนี้ซื้อมาเป็นหลักหน่วย ตัวนี้สิเป็นหลักสิบ
ตัวใดเป็นหลัก
กันสูตรเก่าเขาสิจับเป็น8 4 8 4 9 5 8 5 9นะตัวนี้สูตรใหม่ได้1กับ2นี่ไปได้ทั้งบนล่าง
หนึ่งกับสองนี่มาประกบ8
สูตรนี้
9 4 5แม่นบ่
แมนมันก็สิได้เลขออกมานี่
นี่ สิจับ18 19 14 15จั่งซี้ก็ได้ 28 29 24 25นี่บ่
แมน แมน FC เพิ่นเรียกเอาก็ได้เพิ่นสิจับตัวใดคันเพิ่นได้เลขเด่นมาของเพิ่น
เอาไปประกบ
ที่วิ่งแม่น
หลักร้อยเด้วันนี้มีบ่
ๆหลักร้อยก็พี่แล้วนี่แล้ว
มาเขียนหลักร้อยเด้อ
หลักร้อยเฮ็ดออกมาได้1ได้8ได้4
ร้อย
ใส่สูตรเก่าอยู่หลักร้อยคน
ร้อยมีหนึ่งมีแปดมีสี่
แม่น1 8 4ส่วนหมดบัดนี้ส่วนหมดอยู่เลขอยู่ในนี่บัดนี้ ก็เลยวิ่นเอาในนี้ไปได้เลยสามตัว
วันนี้ วันนี้มั่นใจคัก
ก็มั่นใจอยู่สูตรนี่คิดว่าสิเข้าอยู่
คิดว่าเนาะ
แต่ว่าสามตัวก็
อันนี้มันค่อยออก
คันหลักร้อยเฮาเข้ามันก็สิบ่เข้าให้อยู่ว่าคันหลักร้อยเฮาบ่หลุด
ดึงทางนี้
คิดว่า แต่ว่าสูตรนี้มัน
ค่ะ
เข้ามาตลอดอยู่นะก็เลยค่อนข้างมั่นใจแต่ว่ามันอยากหลายหางแหน่จักหน่อย นั่นล่ะ
อันนี้คือ
มันจับตามตัวเลขเด้
เป็นงวดแรก
แม่น
ซิมเบิ่งสะก่อนเนาะขึ้นห้านขึ้นเวทีลองเบิ่ง
แม่นกันมันเดินต่อกันลุยไปหมดปีพุ่นแล้วบัดนี้
สูตรนี้ส่งเข้าประกวด ว่าสิผ่านบ่
แม่นสิเข้าวินให้บ่ วัดเบิ่งหนึ่งมันก็เข้าอยู่ทั้งบนล่างพุ่นแล้วเบิ่งหนึ่ง
เพราะว่าเซียนรุ่นเฮ็ดเบิ่งมาตั้งแต่สงกรานต์แต่
บ่ทันหลุด
บ่ทันได้
บ่ทันหลุดจักเที่ย
แต่บ่ทันได้ออกอากาศ
เข้าบนแหน่เข้าล่างแหน่ อยู่หั่นแหละส่วนมากมาบนส่วนมากเลขบนหลายเข้าล่างประมาณ2งวดนี่ละ
อืม เอาจับคู่ให้แน่จับคู่ให้แน่บัดนี้เซียน
จับคู่บอกกัน18 19นั่นแหละ28 29
18 19
28
28 29 18 19 28 29
41 51
41 51
48 58
48 58
49 59
หมดไป
ยังอีกของหาง
หวยขึ้นหลายแผ่เซียน
มัน 12หางเด้ชุดเต็มมัน42 52
โอเค เขียนใบเดียวมันพอนะ
ครบ
วงกลมให้แน่บานนี่
เอาใส่ทั้งสามตัว
ตัวจอมาตัวเจาะ41 51
41 51
48 58
48 58
49 59
49 59
นั่นละ ส่วนมากมาบนเด้อเรียกส่วนมากมันเข้าบนหลาย
อืม
เน้นบน
เด่นบนเด่นบน
แต่ว่า ติดล่างไว้จักเล็กน้อยก็ได้
เน้นบน
เน้นไปทั้งบนหลายส่วนมากมันมาบนสูตรนี่
ค่ะ เน้นบ
เข้า
นกันล่าง
บนหลายอยู่ สมมุติมันออก
อ่ะ
มา10งวดมันเรื่องเทียมมันก็ติดล่างมานำอยู่ดอกสูตรนี้
เอาสามตัวบานนี่
งวดบางนึง 3ตัว หลักร้อย
หลักร้อยได้แล้ว
หลักร้อยเอาสูตรเก่า จับคู่148
มี12หางแมันบ่148
158
158
149
149
159
159
458
458
459
459
841
841
851
851
448
448
449
449
849
849
859
859
เห็นเลยเลขส้นกันคือกันว่ามันมีคู่ใดบันเลขส้นกัน จับหลักร้อยใส่158กับ
851
นั่นแหละครับ148กับ 4148มันบ่ส้นกันอยู่สองหางมันบ่
8
เอาเนียนเอาตัวหนึงก็ได้
เน้นลาย148
เพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกัน
149
9
458
459
459
แล้วก็
8 4
851
851
เพราะกันเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่แล้วนี่ตัวนี้ครับตัวนี้
859เด้
ครับ859 อันเท่าที่เอา
อ่า
มันก็ได้
อ่ะ
มันเป็นเลขส่วนกันสองหางได้อยิน
เฮาสิตัดอีกบ่นี่เส้นล้นเจ้าสิตัดอีกบ่
ว่าเอาเท่านี้แหละ
เอาเท่านี้เลย
เท่านี้เลย
จบเลยแมันบ่
จบแล้วนี่
สุดตัดก็คือตัววงนั่นล่ะคันเดียวว่า
นั่นแหละ
อ่า
หลายก็ซื้อตัววงก็พอซั่น
อ่า
ว่ามันเป็นเลขซ้ำกันอยู่เด้อคุณ
อืม
เอาก็
เอาเบิ่งเด้อบัด
อีกอยู่ดอก
เอายกให้
เอา
FC เบิ่ง
แต่มันเขาเอาใส่เน้นตรงละซื่อๆตรงๆนะคือจังชุดใดล่ะ
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกมันต่ำพอดเอาขึ้นไปตั้งขาเจ้า
คือชุด
เออ
392หั่นล่ะเห็นว่าเรียกมันซ้ำกันจังซั่น
อืม
มันก็เข้าตรงมันบ่ขาหนึ่งขาหนึ่งเข้าตด
อันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อค่ะ สูตรใหม่มันหลายหางว่าซั่นเซียนเพิ่นว่า
แต่ว่ามันเข้ามาอยู่ตลอดอยู่
อืม
สูตรใหม่ย่อเฮ็ดย้อนหลังลองเบิ่งเข้ามาตั้งแต่สงกรานต์พู้นค่ะ ส่วนใหญ่เข้าสองตัวบน แม่นบ่
แม่น
เข้าโตตรงหรือโตกลับเซียน
ส่วนมากตรงอยู่
ส่วนมากมาตรงพร้อม
ส่วนมากตรงลักแต่ว่าก็
ล่ะ
มีกลับจักงวดบุกลับเข้าตัวกลับสองงวดนี่ละ
หลายอยู่จ้าแต่ว่า มันเข้าแหม ไอ้สองโต12หางสามโตก็13เอ้ยกับ12หางคือกันค่ะ อันนี้ก็ให้เบิ่งเลยชุดเต็มให้เลือกเอา
เลือกเอามากตัวใดก็เรียกเอา
เอาแต่ตัววงกลมก็ได้
คันว่าหลายก็ เลือกเอาแต่ตัววงกลมก็ได้ค่ะ
อืม
มีหน้าที่เฮ็ดให้เท่านั้นเรียกเอารวดมากตัวใด
มันเป็นสูตรที่เราลองปรับปรุงสูตรใหม่งวดแรก เราเห็นว่ามันเข้าเราเลยลองเอามาให้ เบิ่งถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆก็ได้ค่ะ
อืม แนมเบิ่งสะก่อน ตรวจพบบุคคลหน้าบ้าน
สองตัว12หางสามตัว12หาง สูตรใหม่มันก็สิหลายแบบนี้ล่ะ แต่ว่ามันเข้าค่ะเข้า
ว่าแต่มันถือกันนะ
ไปหาเลขดับตัดเอาก็ได้ค่ะ หาเลขดับ
แม่น
อืม
มีดับก็หาดับมาตัดเอา
ว่าอาจารย์ใดเพิ่นให้ดับแม่นๆลองเบิ่งดูถ้าเพิ่นว่าดับ8เอานี่ตัวใดติด8ตัดออก
ตัดออกหมดแล้วเตี้ย
ตัวใดติด8ตัดออกโอ้มีอาจารย์ พอสวัยแล้วว่า
ติดสามดับ
ดับ 3แสดงว่าสูตรเราก็ดับ3นี่บ่มี
บ่
บ่
3
มีสามนี่เรียกอยู่
มีสามเลย
เห็นบ่
บ่มีสามจักตัวเลย
บ่มี 3เลยเซียนบางแคดับหยังวะ
อืม
จำบ่ได้
หา ใส่เสี้ยนผู้คน
นั่นล่ะ
ผู้
ดับ
ที่
เพิ่นดับเป็น
แม่นๆ อืม
ผู้เพิ่นมีเลขดับมาตัดออกเอา
จ้า นั่นล่ะคือหลักการวิธีการที่เราจะไปลงทุนเราต้องหาเลขดับมาตัด
กันมัน
ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นมีหน้าที่เฮ็ดตามสูตรเพิ่นว่าซั่น สูตรเพิ่นได้มาจั่งซี้เพิ่นเอาให้เบิ่งหมดเลยบ่กักค่ะ ถ้าว่างบน้อยก็เล่นตัววงกลม ถ้าว่าหลายก็เอาเฉพาะวงกลมเพิ่นว่า
แต่ว่าคันถือมา บ่ถือ ตัวบ่เอาบ่หมดก็อย่าโทษกัน
เราให้เน้นบนอยู่ดอก
ส่วนใหญ่มันมาบน
มาบน
มาบนเน้นบน
มีบางงวดลงลางแต่ว่ากัดส่วนน้อย
บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่างแหละครับ
บาง
3 โต12หาง2 โต12หาง ครบ ชุดเต็มชุดใหญ่เลยเนาะ
แม่น เฮ็ดไง เพราะว่าหลักร้อยมันได้สามตัวคือเก่าเด้เพราะว่าใช้หลักร้อยสูตรเก่าอยู่
นั่นละ ตัวเลขเซียนลุนก็สิประมาณนี้ล่ะ น้อยกว่านี้คือสิบ่ได้ดอกเพราะว่าเรา
บ่ได้ก็หมู่เจ้าตัดเอาเองเท่านั้นแล้วข้อยตัดให้ได้เท่านี้ล่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้จ้ะแต่เราให้มาอยู่นี่ เราก็บ่เคยให้น้อยกว่านี้ก็เคยให้อยู่แต่มันก็
ก็บ่เขา
บ่ค่อยเข้ามันหลุดเนาะ
สิเอาจั่งใดก็ให้ก็อยากให้ได้เนาะแม่นบ่ซั่น
แม่นจ้ะ อ๋อพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดที่กำลังติดตามเซียนลุนอยู่เพิ่นก็จะรู้ดี ว่าเซียนลุนเพิ่นก็สิให้อยู่แบบนี้ทุกงวดเลย เพราะว่าจะเป็น
ไทยหรือลาว
แม่นจ้ะ แต่ว่าเล่าได้ยินข่าวว่าเราแตก3 โตโตดพุ่นเด้เมื่อคืนนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้นั่นแล้วก็รวยยกช่องยกกลุ่มคือเก่า
สองมือแล้ว สองมือสามตัวสองมือละ
นั่น
อืม
FC เพิ่นก็ได้หลายอยู่
วันศุกร์ก็
สามตัว
3 โตคือกันตรงบ่
บ่ตัวคือกัน
โตด นั่นพี่น้อง ก็พอได้ปนได้แก้วอยู่ดิล่ะเนาะเซียนลุนเนาะ
ไม่ได้ใส่หนี้พุ่นแล้วเขาเจ้า
ท่านผู้ใจ
ไหม รอดตายรัฐบาลไทยได้ขึ้นมาแล้วได้กำไรพร้อมพุ่นแล้วเขาเจ้าว่า
น่าเห็นบ่
เอาเงินมา
เออ
2-3 หมื่นเนาะ
อืม
เออ
เรียนรัฐบาลไทย
พ่อถ่ายคลิปบ่น่ะ
ใช่
เอาลงซาเซียน แคปหน้าจอได้แล้วละ
หมดหนี้หมดสินก็บอกเพิ่นว่าอ้าวคอยเรียนเอาเด้อบาดนี้ซั่นดอกว่าก็ดีใจนำเพิ่นแม่นลุยหนี้ลุยสิน
ดีใจน้ำเนาะดีใจน้ำผู้เพิ่นได้
3-4 หมื่นเนาะเขาเจ้าเป็นหนี้ก็ได้
นะ
รัฐบาลไทย
ลุด ลุยตุ๊บแล้วติ
ลุด ลุยปุ๊บได้เหลือเงินใช้นำพุ่นแล้วล่ะว่า
เอาบาทนี้ก็สิมีกำไรละบาทนี้เนาะ
แม่นคันมันเข้าอีกก็สิเอากำไร
มีแต่กำไร
คอยเรียนเอาเด้อบาดนี้ซั่นดอกบอกว่า
คอย ออดเอา
เซียนลุนโทรศัพท์มาให้แหน่
ว่าบ่
ถอดมาก่อน
พ่อก็ลืมมาโทรศัพท์มาหมด
โอ้ยเห็นเสียบอยู่นี่ยังถามอยู่
เออเสียบอยู่นี่
จะข่อยก็เครื่องแสนพุ่นดอกบ่ได้
ดึงไปเด้อแม่บ่ได้งวดใดล่ะจะ
งวด วันศุกร์
เอา
วันศุกร์ที่ผ่านมาว่างั้น
ถือโกงอีกแล้วบ่
ถึกอีกแล้วบ่ถึกโกงอีกแล้วบ่
ถือโกงอีกแล้ว
แน่
สามตัว
พี่
อย่าไปซื้อเอาวางไว้เอาวางไว้
สาม
ผู้ใดเดี๋ยวนี้โกงไทบ้านบ่
ไปใกล้ๆเจ้า
ไหน
เอาไปใกล้ๆ
ไทบ้านบ่
เบียบเบียบ
เจ้า
อีกแล้ว
เอาไปใกล้ๆเจ้าเด้อซุกไปดึงไป
มันเพราะฉะนั้น
เจ้าบ่ต้องซื้อละ
อย่าไปหา
ยังว่ามันใจถอดเด้นี่ทุนก็หายกำไรก็หดไปหมดเนาะ
เออ
เฮาถือเฮาก็ดีใจตัวเนาะ
ผู้ใดซื้อให้
อัน ไปให้เยอะแต่ยังซื้อให้ เวียบไม่เวียบเอา
ก็เจอคือเอา
นะ
ก็เจอคือเอาติ
เจอคือเก่า
แล้วเฮียนนั่นเด้เขาบ่ขายบ่
โอ้ย
แน่นเขาก็มาเปิดขายตัว
อืม
ร่องน้ำมันอยู่ดอกมัน
อืม
ว่างใจใส่จังซี่เด้อ
ใช่จังซี่บ่
เออนั่นล่ะ
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของเซียนรุ่นเด้อค่ะอมตะเล่าก็
ถูกจนจะมั่วหัวใจ
จะมือบ่จ่ายอีกแล้วบางหนึงถึก50,000ก็บ่ได้อีกแล้ว
ได้สามตัวนะ
สามตัว
โอ้ยเศร้าเศร้ามันช่วยแล้ว
สามตัว ว่าช่วยเนี่ย
เออ
อืม
พักสะก่อนเจ้า ให้ FC เพิ่นซื้อรถ
เสียเงินซื่อๆเนาะ
อืม
เฮาก็ถือเฮาก็ดีใจตัวของเฮาเห็นว่าจั่งซี้แหละกำไร
ทุนหาย ได้ทุนคืนไผดี
แม่น
บ่จ่ายเฮาน่ะ
ดีใจเลยปิดหนีไว้จ้อย
อืม
อ่ะ โอเค ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะไปบ้านใดต่อ
นั่นแหละ
ขอบคุณเซียนรุ่นจ้า
ขอบคุณเซียนลุนด้วยนะคะ
เรียน ครับ เว็บที่ก็ได้เรียนเว็บใดก็พิจารณาสักก่อนมันสิโดนคือเซียน
ยังบอกอยู่
<laughs>
เอา ต้องมา